โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Richteam ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้โนก็จะมาอัปเดตนะครับการหาเงินเข้า True Money Wallet เนอะแล้วก็มาสร้างซอง True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะแจกนะครับ สามสิบ บาทด้วยกันเนอะแต่จะแบ่งเป็นสองซองด้วยกันนะครับ ก็มาสร้างซองกันเลยนะครับ เป็นซองละ สิบห้า บาทนะครับ ก็อันนี้แบบสุ่มจำนวนเงินเนาะสักกี่คนดีอะแปดคนละกันนะครับอ่ะกดสร้างไปเลยนะครับซองที่หนึ่งนะครับก็เรียบร้อยนะครับ ประวัติการสร้างซองตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะคัดลอกลิงก์เนาะเพื่อเอาไปวางไว้ให้นะครับ ยังไงก็ฟังคลิปให้จบนะว่าจะเอาไปวางไว้อย่างไร และจะแจกตอนกี่โมงนะครับ ก็เดี๋ยวขอมาสร้างอีกซองหนึ่งก่อนนะครับ ทุกคนก็กดไปใหม่นะครับ เมื่อกี้ สิบห้า บาทแล้วเนาะแล้วก็อีก สิบห้า บาทนะครับ อันนี้แบบสุ่มจำนวนเงิน อันนี้เอาสักอ่าเก้าคนละกันนะครับ ก็กดสร้างไปนะครับ ก็คลิปนี้แจกสองซองมูลค่า สามสิบ บาทด้วยกันนะครับ ก็ก่อนมารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาผมมีการอัพคลิปการหาเงินนะครับ หรือว่าแจก True Money Wallet เนาะเพื่อนๆ จะได้ถูกแจ้งเตือนเป็นคนแรกนะครับ โดยเงินที่ผมนำมาสร้างซอง True Money Wallet แจกให้กับเพื่อนในวันนี้นะครับ ก็มาจากแอปที่มีชื่อว่า Funny Hoop นะครับ ก็ยอดถอนอันนี้เนาะ ห้าสิบห้า บาทตรงนี้นะครับ ผมก็เอาไปสร้างซองแจกให้กับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็กดรับรางวัลกดถอนไปก่อนนะครับ ก็อันนี้ผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาเล่นเนี่ยจะได้รับเงินฟรีแล้วก็สามารถถอนได้เลยนะครับ อันนี้ทำฟรีไม่ต้องลงทุนสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นค่ายของอ่า Player Max นะครับ ทุกคนค่ายนี้เนาะก็กดถอนไปเลยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยหลังจากที่เราถอนเงินไปแล้วนะครับ ก็รอไม่นานเนาะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ยเงินก็เข้ามาใน True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ คนไหนที่สนใจจะมาหารายได้ฟรีจากแอปนี้นะครับ แอปนี้เนี่ยรองรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ทุกคนก็สามารถกดดาวน์โหลดได้จากลิงก์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งไปที่หน้า Play Store นะครับ หรือว่า Google Play เนาะก็ให้เราเนี่ยทำการติดตั้งแอปนะครับ จากนั้นก็เปิดแอปเข้ามาใช้งานเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ผู้ใช้งานใหม่เนี่ยก็จะสามารถรับเงินเริ่มต้นฟรีมูลค่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทได้ด้วยนะครับ ก็มารับกันได้เลยนะครับ แค่กรอกเบอร์ก็รับได้เลยนะครับ คราวนี้ในการเล่นนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยทางแอปเขานะครับ จะมีสอนด้วยนะว่าวิธีเล่นทำอย่างไรนะครับ ก็อันนี้เนาะมันจะเป็นการโยนห่วงนะครับ ให้เข้าของที่วางไว้นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ โดยในการเล่นเกมในแอปนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยโยนเข้าของให้หมดนะครับ โยนห่วงให้เข้าให้หมดเนาะ คราวนี้ถ้าเกิดเราโยนเข้าหมดแล้วนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของวงล้อเนี่ยขึ้นมาให้เราหมุนนะครับ ก็เราสามารถหมุนได้จากที่ดูโฆษณาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวงล้อก็จะได้ทั้งเพชรแล้วก็เงินที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ คราวนี้ในส่วนของ เงินนะครับที่เราได้เนี่ยก็จะสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพชรก็จะเอามาสะสมอยู่ในฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชรและเงินที่อยู่ด้านมุมบนตรงนี้นะครับ ก็ได้มาจากการที่เราเนี่ยมากดรับเพชรตรงนี้นะครับ หรือว่ามากดรับกล่องที่มันลอยไปมาตรงนี้นี่แหละ จากนั้นดูโฆษณาเสร็จนะครับ ก็จะได้เป็นเพชรและก็เงินมาสะสมนะครับ ในส่วนของเพชรตรงนี้ด้านบนด้านบนมุมบนซ้ายมือนะครับ ก็เราสามารถถอนยอด ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทตรงนี้ได้สองยอดต่อวันนะครับ แล้วก็ถอนยอด ศูนย์จุดสาม ได้สามยอดต่อวันด้วยกันเนาะ เงินตรงนี้หนึ่งวันนะครับ จะถอนได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดสอง บาทต่อวันนะครับ เดือนหนึ่งถ้าเกิดเราเข้ามาเล่นทุกวันเก็บเรื่อยๆเนี่ย ก็จะได้ประมาณสัก สามสิบ กว่าบาทนะครับ ก็เกือบสี่สิบ บาทเนาะ ก็สามารถมาเก็บได้นะครับ ลองคิดดูว่าหนึ่งแอปได้ประมาณ สามสิบ กว่าบาทเนาะ เราทำสัก สองสาม แอปนะครับ ก็สามารถได้เป็นหลักร้อยเหมือนกันนะครับ ก็เอาไปจ่ายค่าเน็ตได้อยู่นะ ผมว่าพวกนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าแล้วสะสมเรื่อยๆเนี่ย มันก็เยอะเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเพชรนะครับ ก็ถอนได้เลยนะครับนะอันนี้วงล้อที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถมากดหมุนเนาะ ดูโฆษณาเสร็จก็จะได้เพชรหรือว่าเงินก็เราลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าได้เงินตรงนี้ก็ถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเหรียญทองนะครับ ที่อยู่มุมบนเนาะ ที่เรากดรับเพชรนะครับ มันจะมีได้ทั้งเพชรแล้วก็เหรียญทองนะครับ ซึ่งเหรียญทองเนี่ยมันจะได้มาสะสมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ให้เราเนี่ยมากดถอนได้ในวันต่อไปเลยนั่นเองนะครับ ประมาณว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยกดรับทอง เอ้ย กดรับเพชรนะครับสะสมเพชรเนาะให้ถอนได้วันละ หนึ่งจุดสอง บาทนะครับ แล้วในส่วนของทองเนี่ย เหรียญทองเนี่ยก็จะสามารถถอนได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง บาทต่อวันด้วยนะครับ ดังนั้นแสดงว่าจากที่เราจะได้เดือนละ สามสิบ เนี่ย มันก็อาจจะเป็นประมาณ หกสิบ กว่าบาทต่อเดือนเลยนั่นเองนะครับสำหรับการทำหรือว่าการเล่นเกมในแอปนี้เท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะกดรับซอง True Money Wallet กันทันเนาะ โดยซอง True Money Wallet ในวันนี้นะครับก็จะวางจากหลังลงคลิปไปแล้ว สิบห้า นาทีด้วยกัน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ